กาลครั้งหนึ่ง มีเด็กชายสองคนชื่อว่าทองกับเงิน พวกเขาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน เรียนโรงเรียนเดียวกัน แต่มีชีวิตที่แตกต่างกันราวกับฟ้ากับดิน ทองเป็นลูกของเศรษฐีใหญ่ในเมือง พ่อแม่มีกิจการและทรัพย์สินมากมาย ทองจึงมีเสื้อผ้าสะอาดสะอาดสวยงามให้ใส่ มีของเล่นใหม่ๆไม่เคยซ้ำ มีเงินซื้อขนมอร่อยๆทุกวันอยู่ไม่เคยขาด เป็นที่อิจฉาแก่เพื่อนๆคนอื่นในโรงเรียนเป็นอย่างมาก และหนึ่งในนั้นก็คงไม่พ้นเงิน เงินเป็นเด็กชายที่เกิดในครอบครัวที่ยากจน พ่อกับแม่ของเขาทำงานรับจ้างหาเช้ากินค่ำ บางวันเงินก็พอค่าข้าว แต่บางวันก็แทบจะไม่พอ ต้องเที่ยวไปขอหยิบยืมชาวบ้าน ยืมข้าวบ้านโน้นที ยืมข้าวบ้านนี้ที บางครั้งเพื่อนบ้านนอกจากจะไม่ให้ยืมแล้ว ยังเอาน้ำมาสาดไล่พวกเขาราวกับเป็นหมูเป็นหมาด้วยความรังเกียจอีกด้วย เหล่านั้นจึงทำให้เงินรู้สึกอับอายและโกรธแค้นชีวิตเป็นอย่างมาก โกรธแค้นทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งพ่อแม่ที่ทำให้เขาต้องเกิดมาอยู่ในสภาพอับจนข้นแค้นอย่างนี้ ฉันเกลียดชีวิตแบบนี้ ฉันเกลียดพ่อแม่จนๆแบบนี้ ฉันเกลียดบ้านหลังนี้ เงินโวยวายพร้อมกับเตะก้อนกรวดก้อนดินที่อยู่ข้างๆบ้าน อย่างโมโหกับโชคชะตาของตนเอง ทุกครั้งที่เขาได้เห็นทอง เด็กชายที่อายุเท่ากันกับเขา แต่มีทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ต้องอดอยาก อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากใส่เสื้อผ้าสวยๆดีๆแบบไหนก็ได้ใส่ ในขณะที่เขาใส่แต่เสื้อผ้าตัวเดิม ซักแล้วซักอีกจนสีซีดและหมอง ก็ยังต้องทนใส่มันอยู่อย่างนั้น ไม่มีสิทธิ์เลือก ไม่มีสิทธิ์เปลี่ยน ไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องอะไรทั้งนั้น ถึงแม้จะอยู่โรงเรียนเดียวกัน แต่ทั้งเงินและทองก็เรียนอยู่คนละห้อง และไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว และไม่เคยพูดคุยกันมาก่อน เพียงแต่อาจจะเคยเห็นหน้าผ่านๆกันมาบ้าง ต่างฝ่ายต่างเรียกได้ว่าเป็นเพียงคนที่เคยผ่านหูผ่านตามาเท่านั้นเอง เรื่องของเงินจะผ่านหูทองบ้างหรือเปล่า เด็กชายไม่รู้ รู้แต่เรื่องของทองมักจะผ่านเข้ามาในหูของเงินอยู่บ่อยๆ เมื่อวานนี้แม่ของทองพาเขาไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆในเมือง เห็นว่าได้มาตั้ง3ชุดแน่ เสียงของเด็กหญิงคนหนึ่งดังลอดมาจากอีกฟากของรั้ว ใช่ๆ ฉันก็เห็นเหมือนกัน ทองใส่รองเท้าคู่ใหม่สีแดงสด สวยมากเลย ฉันอยากได้บ้าง เด็กหญิงอีกคนเสริม เห็นว่าเขายังได้กินเค้กวันเกิดในร้านขนมด้วยนะ เป็นร้านชื่อดังที่ต้องต่อคิวเลยล่ะ เสียงเด็กชายอีกคนดังแทรกขึ้นมา เงินนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใกล้ๆ แอบฟังบทสนทนาเหล่านั้นโดยที่ไม่ตั้งใจ ยิ่งได้ยินยิ่งได้ฟัง ก็ยิ่งทำให้เขาทั้งอิจฉา และอยากได้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขสบายแบบนั้นเสียจริง เขาก้มหน้ามองรองเท้าแตะที่ขาดตรงสายรัดข้างหนึ่ง พลางคิดในใจ ถ้าเรามีชีวิตแบบทอง เราคงไม่ต้องทนใส่รองเท้าแตะน่าเกลียดคู่นี้ไปโรงเรียน ไม่ต้องคอยก้มหน้าหนีสายตาคนอื่น ไม่ต้องทนกับชีวิตอันทุกข์ยากลำเค็ญแบบนี้อีกต่อไป เงินเฝ้าคิดวนเวียนอยู่แบบนี้ทั้งวันทั้งคืน จนแทบไม่สนใจช่วยงานบ้านเล็กๆน้อยๆให้กับพ่อกับแม่เหมือนเดิม พ่อแม่ที่กลับจากทำงานข้างนอกมาอย่างเหน็ดเหนื่อย เมื่อกลับมาถึงบ้านแล้ว เห็นบ้านรก น้ำท่าไม่มีเตรียมไว้ก็โกรธมาก เงินเอ้ย เอ็งกลับมาจากโรงเรียนตั้งนานแล้ว ทำไมยังไม่ตักน้ำมาเตรียมไว้อีกล่ะลูก พ่อกับแม่กลับมายังไม่ได้กินน้ำสักหยดเลย แม่ร้องเรียกจากลานหน้าบ้าน เด็กชายยังคงนอนหงายอยู่บนแคร่ สายตาเหม่อมองบนท้องฟ้า เหนื่อย ไม่อยากทำ พ่อที่เดินตามเข้ามาได้ยินพอดี สีหน้าก็เริ่มบึ้งตึง เอ็งพูดอะไรของเอ็งออกมาน่ะเงิน แต่ตักน้ำ 2-3 ถัง ยังจะบ่นอีกเหรอ ทำไปก็เท่านั้น อยู่ไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ทำไมต้องลำบากแบบนี้ด้วย พ่อแม่คนอื่นเขาสบายกันทั้งนั้น ลูกเขาก็ไม่เห็นจะต้องทำอะไรแบบนี้ซะหน่อย เงินตะโกนสวนกลับมาอย่างขุ่นเคือง แม่ตกใจ เงิน ทำไมพูดกับพ่อแม่แบบนี้ ก็จริงนี่ คนอย่างท้องไม่เห็นต้องทำอะไรก็ยังได้ดีเลย ได้ของดีๆ กินดีอยู่ดี ทำไมผมต้องเป็นคนที่ลำบากคนเดียวแบบนี้ด้วย พ่อกำไม้เรียวแน่นด้วยความขุ่นโกรธ จากทั้งความเหนื่อยและคำพูดของลูก เอ็งจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขาให้มันได้อะไรขึ้นมา ทองสบายก็เพราะว่าพ่อแม่เขาร่ำรวย แต่พ่อแม่เอ็งมันจนไง เอ็งก็ต้องเข้าใจพ่อแม่บ้างสิ พ่อพูดพร้อมกับตบที่อกของตัวเองด้วยความคับแค้นข้องใจไม่แพ้กัน ผมไม่เข้าใจ และไม่อยากเข้าใจอะไรทั้งนั้น นอกจากพ่อกับแม่ทำให้ผมลำบาก เงินกล่าวโทษอย่างไม่ยอมแพ้ จนพ่อทนไม่ไหวคว้าไม้เรียวขึ้นมาในทันที ถ้าพูดกันแล้วไม่เข้าใจ ก็เห็นจะต้องพูดกันด้วยไม้เรียวแบบนี้แหละ พร้อมกับฟาดไม้เรียวดังเพี้ย สนั่นลงบนน่องของเด็กชาย ทิ้งร่องรอยแดงไว้อย่างชัดเจน โอ๊ย พ่อ ทำไมต้องตีฉันด้วย เงินร้องไห้เสียงสั่น ก็เพราะเอ็งมันดื้อด้าน พูดไม่รู้เรื่องแบบนี้ไง กลับไปคิดทบทวนตัวเองเสีย ว่าตัวเองทำอะไรผิดบ้าง พ่อพูดเสียงเครียด ก่อนจะทิ้งไม้เรียวแล้วหันหน้าเดินหนีไปอย่างผิดหวัง แม่ได้แต่ยืนนิ่ง น้ำตาคลอเอ่อล้นในแววตา คืนนั้นเงินนอนตัวร้อนผ่าว น้ำตาไหลเปียกหมอน เขาไม่ได้ร้องเพราะความเจ็บปวดจากไม้เรียว แต่เพราะคำพูดของพ่อที่ยังคงดังก้องอยู่ในหัวใจ ไม่รู้ว่าเด็กชายหลับไปนานแค่ไหน แต่เมื่อเขาตื่นขึ้นมาอีกที เขาก็ต้องประหลาดใจ เมื่อพบว่าตัวเองตื่นมาในบ้านหลังใหญ่โตที่ไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต และก็ยิ่งตกใจเข้าไปใหญ่ เมื่อคนที่เขาเห็นคนแรกที่ก้าวออกมาจากห้องก็คือแม่ของทองนั่นเอง ตอนแรกเขายังงึนงงสงสัยอยู่ ว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ที่ที่แห่งนี้ได้ แต่ยังไม่ทันจะได้เอ่ยปากถาม แม่ของทองก็เรียกเขาอย่างสนิทสนมว่า ทอง ตื่นแล้วเหรอลูก รีบไปล้างหน้าล้างตาแล้วลงมากินข้าวเร็ว จะได้เตรียมตัวไปโรงเรียน คำพูดของแม่ทองทำให้เงินตกใจเป็นอย่างมาก เขาอยากจะปฏิเสธว่าเขาไม่ใช่ทอง แต่แม่ของทองก็ไม่ปล่อยให้เขาได้พูดอะไร เพียงแต่ดันหลังเขาเข้าไปจัดการธุระส่วนตัวให้เรียบร้อย พอเดินเข้ามาในห้องน้ำ เขาก็ต้องตกใจเข้าไปใหญ่ เมื่อใบหน้าที่เขาเห็นในกระจกนั้นไม่ใช่ใบหน้าของเขา แต่มันกลับกลายเป็นใบหน้าของทองไปเสียแล้ว แม้จะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หรือว่าคำอธิษฐานตลอดหลายวันที่ผ่านมาของเขาจะกลายเป็นความจริง หรือก็สุดจะรู้ พอทำให้ใจสงบลงได้ เงินก็ได้แต่คิดกับตัวเองว่า ในเมื่อเขาได้กลายเป็นเด็กชายทองไปแล้ว เขาก็จะขอลองใช้ชีวิตอย่างที่อีกฝ่ายเป็นอย่างดีที่สุด โดยเฉพาะความสุขสบายที่เขาโหยหามานาน หลังจากนั้นเขาก็รีบจัดการอาบน้ำอาบท่าอย่างรวดเร็ว และแต่งตัวด้วยชุดนักเรียนพร้อมกับคว้ากระเป๋าอย่างกระตือรือร้นลงบันไดบ้าน ไปยังห้องอาหารอย่างรวดเร็ว แต่ไม่รู้เพราะว่าเขากระตือรือร้นมากเกินไปหรือเปล่า เมื่อไปถึงห้องอาหาร ก็ต้องชะงักไปกับใบหน้านิ่วคิ้วขมวดของทั้งพ่อและแม่เข้าเสียก่อน ชักช้า เลยเวลากินข้าวมาตั้งกี่นาทีแล้วตั้งแต่ที่แม่แกขึ้นไปตามเนี่ย ผู้เป็นพ่อว่าพลางเอานิ้วแตะเบาๆที่นาฬิกาบนข้อมือของตนเอง แล้วมารยาทที่สั่งสอนไป ไม่ได้ใช้หรือไง ถึงได้จำไม่ได้ว่าอย่าวิ่งกระแทกส้นเท้าลงบันไดแบบนี้ ขอโทษครับ เงินหรือเด็กชายที่กำลังอยู่ในร่างของทองเอ่ยปากขอโทษในทันที เขาไม่รู้มาก่อนในเรื่องของมารยาทแบบนี้ในบ้านของทอง เพราะแต่ไหนแต่ไรมา ที่บ้านเขาก็ไม่เคยมีใครมาใส่ใจเรื่องนี้กันแม้แต่น้อย วันทั้งวันคิดแต่ว่าจะทำอย่างไร จะหาเงินจากไหนมาให้พอค่าข้าวไปวันๆ มานั่งสิทอง รีบกินข้าวเร็วเข้า เดี๋ยวจะไปโรงเรียนไม่ทันเอานะลูก แม่ที่เห็นว่าลูกชายยังยืนทำหน้าพิกลอยู่ ก็กวักมือเรียกเข้ามาอย่างไว อย่างน้อยท่าทางของแม่ทองก็ไม่ได้เข้มงวดมากเท่ากับพ่อของเขานัก นั่นจึงทำให้เงินอดโล่งใจไปไม่ได้ ตรงหน้าเป็นข้าวต้มขาวที่กำลังส่งกลิ่นหอมฉุย พร้อมกับเครื่องเคียงทั้งหลาย ทั้งผัดผักบุ้งไฟแดง ยำไข่เค็ม หรือจะเป็นของที่เงินไม่เคยได้กินมาก่อนในชีวิต อย่างปลาทับทิมทอดสามรส กุ้งคั่วกระเทียม และกระเพาะปลา ทำให้เด็กชายถึงกับกลืนน้ำลายอึกใหญ่ด้วยความอยากกินเป็นอันมาก ไม่รอช้า เขารีบยื่นช้อนออกไปตักทันที แต่ก็พลันชะงัก เมื่อเสียงอันดุๆของพ่อทองดังขึ้นมาเสียก่อน ใครใช้ให้แกเอาช้อนตัวเองไปตักของที่อยู่ในจานกลางแบบนั้น ช้อนกลางก็มี ไม่เห็นหรือไง โตป่านนี้แล้วยังจะต้องให้สอนมารยาทขั้นพื้นฐานอีกหรือยังไง ขอโทษครับ เงินรีบพูดขอโทษอีกครั้งอย่างตกใจ เพราะไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลย เพราะที่บ้านของเขา ข้าวของเครื่องใช้มีอยู่จำกัด แต่ละคนมีช้อนของตัวเองได้ก็ถือว่าดีมากแล้ว ของที่อยู่ในถ้วยกลาง จึงแทบไม่ต้องใช้ช้อนกลางเลย ใครตักทันก็ตัก ตักไม่ทันก็อดกินเท่านั้น แม่ทองที่เห็นคงจะอดไม่ได้ จึงได้เอื้อมมือออกมา แล้วใช้ช้อนกลางบนโต๊ะตักอาหารแต่ละอย่าง ใส่ให้กับในถ้วยข้าวต้มของเขาแทน พร้อมกับพูดว่า รีบกินเร็วเข้า เดี๋ยวจะไม่ทันขึ้นรถไปโรงเรียนนะ 7:30เราจะต้องไปกันแล้ว ครับ เงินรับคำพร้อมกับรีบตักอาหารกินอย่างรวดเร็ว และเป็นอย่างที่คิด อาหารของบ้านทองอร่อยมาก เขาจึงตักคำต่อไปเข้าปากอีกอย่างรวดเร็ว แต่ละคำเป็นคำใหญ่แทบจะพูนช้อน แต่ก็ต้องชะงัก เมื่อสายตาเหลือบไปเห็นพ่อของทอง ที่มองมาด้วยสีหน้าไม่พอใจอย่างที่สุด ก่อนจะส่ายหน้า วันนี้แกเป็นอะไรของแก ทำตัวไม่มีมารยาทอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ จะประท้วงที่ฉันให้แกเรียนพิเศษเยอะมากขึ้นหรือยังไงฮะ คำพูดของพ่อทอง ทำให้มือที่กำลังตักอาหารเข้าปากของเงิน ถึงกับยกช้อนไม่ขึ้นอีกเลย อาหารแสนอร่อยที่วางอยู่ตรงหน้า ถึงกับกร่อยไปในทันที เงินอยากจะบอกว่าเขาไม่ใช่ทอง ไม่ใช่ลูกชายของพวกเขาก็ไม่กล้า ในขณะที่คิดว่าควรจะพูดอะไรบางอย่างออกไป ทั้งพ่อและแม่ของทองที่นั่งอยู่ก็ลุกขึ้นพร้อมกันในทันที 7:30แล้ว ไปกันเถอะ เดี๋ยวจะไม่ทัน พ่อว่า พร้อมกับถือกระเป๋าและเสื้อสูทที่พาดเก้าอี้เอามาแขวนไว้ที่แขน เงินถึงกับตกใจ เขายังกินข้าวไม่อิ่มเลยด้วยซ้ำ แต่พอเห็นสายตาของพ่อกับแม่ที่มองมาอย่างกดดัน เด็กชายก็จำใจจะต้องลุกไปทั้งๆที่ท้องยังร้องด้วยความหิวโหยอยู่ดังเดิม ความคิดที่ว่าหากเขาได้ใช้ชีวิตอย่างทองคงจะมีความสุขนั้น เริ่มจะทำให้เขาลังเลใจเสียแล้ว มันทำให้เงินหวนคิดไปถึงครอบครัวของเขา ว่าถึงแม้จะไม่มีกับข้าวแสนอร่อยมากมาย แต่ทุกเช้าก่อนมาโรงเรียน เขาก็ยังคงได้กินข้าวอิ่มท้องอยู่เสมอ ถึงแม้จะเป็นแค่ข้าวคลุกกับไข่ต้มน้ำปลาเพียงครึ่งฟองก็ตาม ตลอดทั้งเช้าวันนี้ เงินที่อยู่ในร่างของทอง แทบจะเรียนไม่รู้เรื่องเลย เนื่องจากท้องหิวเลยทำให้ไม่มีสมาธิเหมือนเช่นทุกที และเขาก็เพิ่งจะรู้ว่าทองนั้นเรียนเก่งมาก และมักจะเป็นคนที่คุณครูเรียกให้ตอบคำถามในชั้นเรียนอยู่บ่อยครั้ง แต่กลับกันเมื่อเงินได้กลายเป็นทอง เขากลับตอบคำถามพวกนั้นไม่ได้เลยสักข้อ ทำให้ทั้งคุณครูและเพื่อนๆ มองมาด้วยเขาที่สายตาที่แปลกไป ราวกับมองสิ่งประหลาดอย่างไรอย่างนั้น ยังกับไม่ใช่ทองแน่ เพื่อนที่ห่างออกไปประมาณ2โต๊ะคนหนึ่งพูดขึ้น พร้อมกับเพื่อนที่นั่งข้างๆ ต่างหันมามองที่เขาแล้วกระซิบกระซาบกัน แต่ก็ดังพอราวกับตั้งใจให้เขาได้ยินไปด้วย นั่นสิ ดูมึนๆเบลอๆยังไงก็ไม่รู้ ไม่เหมือนทุกทีเลย เพื่อนที่นั่งด้วยกันกับอีกฝ่ายว่า วันทั้งวัน ทองจะต้องทนกับสายตาที่คนมองมาเขาด้วยความแปลกประหลาด จนทำให้เขารู้สึกอึดอัดไปหมด แต่พอถึงเวลาเลิกเรียน ที่เขารอคอยว่าจะได้กลับบ้านไปพักผ่อน และได้กินอาหารอร่อยๆอย่างที่ต้องการ แต่คนขับรถที่มารับเขากลับบอกว่า เดี๋ยวผมจะไปส่งคุณหนูที่เรียนพิเศษที่แรกก่อนนะครับ หลังจากนั้นตอน1 ทุ่ม เราจะไปเรียนพิเศษที่ที่2 แล้วก็เรียนพิเศษที่สุดท้ายตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับ เงินที่ได้ฟังก็แทบจะเข่าอ่อน หน้าซีดเผือดในทันที เขาอยากจะส่ายหัวแล้ววิ่งหนีออกไปให้ไกลที่สุด แค่เรียนที่โรงเรียนอย่างเดียวเขาก็ได้สายตาแปลกประหลาดจากคนรอบข้างมากพอแล้ว ถ้าให้ไปเรียนที่เรียนพิเศษที่ทองเคยไป และถ้าเกิดคุณครูเรียกตอบคำถามขึ้นมาอีก เขาต้องตายแน่ๆ และที่สำคัญ แต่ละที่ใช้เวลาไม่น้อย ไม่รู้ว่าจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่ พอเขาถามคนขับรถมีสีหน้าแปลกใจเล็กน้อย ก่อนจะตอบกลับมาว่า ปกติคุณหนูก็เรียนพิเศษจนประมาณถึง 5 ทุ่มครึ่งนี่ครับ แล้วเราใช้เวลาในการเดินทางกลับบ้านอีกครึ่งชั่วโมง ก็ถึงบ้านอีกทีประมาณเที่ยงคืนครับ ลุงคนขับรถพูดพลางเปิดประตูให้เงินเข้าไป เงินรู้สึกเหมือนอยากจะร้องไห้โวยวาย ไม่ก็แกล้งเป็นบ้าไปเสียเลย ไหนกันความสุข ไหนกันความสบาย ไหนกันสิ่งที่เรียกว่าอยากได้อะไรก็ได้ ทุกอย่างเหล่านี้มันอยู่ภายใต้การแลกเปลี่ยน ที่เรียกว่าการควบคุมบังคับนี้เสียทั้งสิ้น เขาไม่อยากเป็นทอง ไม่อยากเป็นอีกต่อไปแล้ว แต่กระนั้น แม้จะบอกว่าไม่อยากเป็นแล้ว ก็ใช่จะไม่อยากเป็นอีกได้เลย ราวกับสวรรค์ไม่เป็นใจ หรือโชคชะตากลั่นแกล้ง เงินในร่างของทอง ก็ยังคงต้องใช้ชีวิตของทองต่อไปด้วยความอึดอัดตลอดเวลา เขาต้องตื่นตั้งแต่6 โมงเช้า ลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อย 7 โมงต้องลงไปกินข้าว 7 โมงครึ่งต้องออกจากบ้านไปโรงเรียน เรียนจนถึงบ่าย 3 โมงเย็น หลังจากนั้นก็ไปเรียนพิเศษต่อ กลับมาถึงบ้านก็เกือบเที่ยงคืน อาบน้ำอาบท่าเสร็จก็ปาเข้าไปเกือบเที่ยงคืนครึ่งแล้ว บางครั้งก็เกือบตีหนึ่ง แม้กระทั่งวันหยุด แม้จะไม่ต้องไปโรงเรียน แต่ก็ต้องไปเรียนพิเศษ โดยมีคุณครูมาคอยสอนที่บ้าน ไม่ต่ำกว่า 3-5 วิชาในแต่ละวัน วันแล้ววันเล่า เขาต้องใช้ชีวิตเป็นเด็กชายทอง วนเวียนซ้ำไปซ้ำมาอยู่แบบนี้ ราวกับว่าจะไม่มีวันหลุดออกไปจากวงโคจรอันน่าอึดอัดและน่าเบื่อหน่ายอันนี้ได้เลย แม้ทุกวันจะได้กินของอร่อย ได้กินขนมเท่าที่จะพอใจ ได้ใส่เสื้อผ้าแบบที่อยากใส่ ได้เล่นของเล่นที่เขาไม่เคยได้เล่นมาตลอดทั้งชีวิต แต่เขากลับไม่รู้สึกถึงความสุขที่ควรจะมีจนนิดเดียว มันมีแต่ความเหงา ความเครียด ความกดดันจนทำให้เขาปวดหัวไปหมด ความกระตือรือร้นที่มีมาตั้งแต่แรก แทบไม่หลงเหลืออยู่แล้ว ตอนนี้เงินคิดถึงครอบครัวของตนเองเป็นอย่างมาก คิดถึงพ่อที่เคยตีเขา คิดถึงแม่ที่เคยต้มไข่คลุกน้ำปลาให้เขา คิดถึงชีวิตอันแสนปลอดโปร่งโล่งสบาย ไม่ต้องถูกบังคับให้เรียนดี เรียนเก่ง และต้องเรียนให้ได้ดีในทุกๆวิชา ไม่ต้องถูกคาดหวังมากมายขนาดนี้ตั้งแต่เด็กจากพ่อแม่ เขาคิดถึงชีวิตแบบนี้เป็นที่สุด สุดท้ายเขาเริ่มทนไม่ไหว วิ่งกลับไปที่บ้านหลังเดิมของตัวเอง ที่นั่นเขาได้เห็นเงิน หรือก็คือทองที่อยู่ในร่างของเขา ใส่เสื้อผ้าชุดเก่าๆของเขา กำลังวิ่งเล่นอยู่กับเด็กข้างบ้านด้วยสีหน้าที่มีความสุข เสียงหัวเราะอย่างสนุกสนานอย่างที่เขาเคยเป็น แต่ตอนที่เขากลับกลายเป็นทอง เขากลับไม่เคยได้หัวเราะและมีความสนุกสนานเช่นนี้อีกเลย จนแทบจะลืมความรู้สึกแบบนี้ไปแล้วด้วยซ้ำ ตอนนี้เขารู้สึกอิจฉาทองที่อยู่ในร่างของเขาอีกแล้ว เหมือนทองจะรู้ว่าเขาแอบมองเจ้าตัวอยู่ อีกฝ่ายหันมาหาเขาเข้า ทีแรกทองดูชะงักด้วยความประหลาดใจเล็กน้อย ก่อนจะเดินเข้ามาหาเขา อีกฝ่ายที่ใช้ใบหน้าของเขา ยิ้มมาให้โดยไม่รู้สึกโกรธหรือขุ่นเคือง ที่เขามาแย่งชีวิตอันสุขสบายนี้ไปจากตนเองเลยแม้แต่น้อย นาย มีความสุขไหม อันที่จริงเงินมีคำถามมากมายที่อยากจะถามอีกฝ่าย แต่ในบรรดาคำถามเหล่านั้น นี่กลับกลายเป็นคำถามที่เขาอยากรู้จากอีกฝ่ายมากที่สุด ทองหรือคนที่อยู่ในร่างของเขา พยักหน้าพร้อมกับยิ้มกว้าง ฉันมีความสุขมากเลย แล้วนายล่ะ ฉัน ยังไม่ทันที่เงินจะตอบ ก็ได้ยินเสียงแม่เรียกจากด้านหลังเสียก่อน เงินหันไปมองแม่และพ่อของเขา ที่เพิ่งกลับจากการทำงานนอกบ้าน แล้วน้ำตาก็ไหลริน นั่นคือพ่อกับแม่ของเขา เงินอยากจะพุ่งตรงเข้าไปโอบกอดท่านทั้งสอง แต่เงินที่อยู่ในร่างของเขา ก็เดินเข้าไปจูงมือทั้งคู่เสียก่อน และพากันเดินกลับเข้าไปบ้านพร้อมกับพูดคุย ราวกับเป็นคนในครอบครัวของเขาจริงๆ วันนี้ทำงานมาเหนื่อยไหมครับ ผมทำความสะอาดบ้านและเตรียมน้ำไว้ให้พ่อกับแม่แล้ว ไปพักเหนื่อยสักหน่อยดีกว่าครับ ดีจริงๆเงินลูกพ่อ เป็นเด็กดีจริงๆ เดี๋ยวนี้โตพอที่จะรู้จักถามไถ่พ่อแม่แล้วเหรอ ว่าเหนื่อยหรือไม่ พ่อภูมิใจจริงๆ พ่อตอบรับพร้อมกับหัวเราะอย่างชอบใจ พลางลูบหัวลูกชายที่เดินมาอยู่ข้างๆไปด้วย โดยมีแม่คอยพูดเอออด้วยความเห็นไปในทิศทางเดียวกัน เงินมองภาพของครอบครัวของเขาเข้าบ้านไป ด้วยแววตาที่หลากหลายความรู้สึก ทั้งดีใจ สุขใจ และก็เศร้าใจในเวลาเดียวกัน เมื่อมาคิดดูดีๆแล้ว เขาก็ไม่เคยนึกขอบคุณพ่อแม่ที่หาข้าวหาปลามาให้ ไม่เคยถามไถ่พวกท่านว่าเหนื่อยไหมทุกครั้งที่กลับมาจากที่ทำงาน ไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของพวกเขา เอาแต่ความรู้สึกของตนเองเป็นใหญ่ มาคิดได้ตอนนี้ก็สายไปเสียแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเขาจะโลภมากไปไหม ที่อยากจะกลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อน กลับไปเป็นเด็กชายเงินที่บ้านยากจน กินแต่ข้าวคลุกไข่ต้มน้ำปลาบ่อยๆ แต่มีครอบครัวที่อบอุ่นที่สุดในโลก ตื่นมาอีกครั้ง เขาก็พบว่าตัวเองยังอยู่ในบ้านหลังเก่าเดิมๆ มีแม่ที่กำลังประคองเขาให้ลุกขึ้นมากินข้าวต้มเปล่า ที่มีเครื่องเคียงเป็นไข่ต้มอาหารจานหลักของพวกเขาเหมือนเดิม แม่บอกว่า พ่อเขาเสียใจมากที่ตีลูกจนถึงกับเป็นไข้ อย่าโกรธพ่อเขาเลยนะลูก พ่อเขาถึงกับให้แม่หยุดงานเพื่อให้มาเฝ้าลูกโดยเฉพาะเลยนะ แถมยังรับงานเพิ่มมากขึ้นจะได้หาเงินให้ได้เยอะๆมารักษาลูกอีก แม้จะแปลกใจอยู่บ้าง ที่เขาตื่นขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่ผ่านวันที่เขาไข้ขึ้นมาเพียงแค่วันเดียวเอง และเรื่องราวที่เขาได้กลายเป็นทองนั้น ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือความฝันกันแน่ แต่ถึงอย่างนั้น เขาก็ดีใจมาก ที่เขาได้กลับมาเป็นเด็กชายเงินอีกครั้ง เขาเข้าไปกอดแม่ของเขาในทันที ด้วยความรู้สึกคิดถึงอย่างเป็นที่สุด ขอบคุณครับแม่ ต่อไปผมจะเป็นเด็กดี จะช่วยพ่อกับแม่ทำงานให้มากขึ้น พ่อกับแม่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยเพราะผมอีกต่อไปแล้ว หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา เมื่อเขาเจอทองที่โรงเรียนอีกครั้ง เขาก็ไม่รู้สึกอิจฉาในความร่ำรวยของทองอีกต่อไป กลับกันเขารู้สึกสงสารและเห็นใจในชีวิตของอีกฝ่ายด้วยซ้ำ แม้จะไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาได้พบเจอมากับตัวเอง เป็นเรื่องจริงหรือแค่ความฝัน และไม่รู้ว่าทองจะมีความสุขหรือความทุกข์กับที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน แต่มันทำให้เขาได้เรียนรู้อะไรมากมายยิ่งขึ้น และอีกหนึ่งสิ่งที่รู้ก็คือ คนเรามักจะอยากได้อยากเป็น และอยากมีในสิ่งที่ผู้อื่นมีอยู่เสมอ โดยไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราเห็นนั้น มันคือความสุขหรือความทุกข์ของเขากันแน่ ฉะนั้น จงเป็นสิ่งที่ตนเองมี และมีความสุขเฉพาะในสิ่งที่ตัวเองมีจะดีกว่า จบบริบูรณ์